ป๊อก-มาร์กี้ พาชมบ้านพี่เลี้ยงลูกๆ แฟนคลับเห็นแล้วยังร้องโอ้โห ป๊อก ภัสสรกร มาร์กี้ ราศี พาชมบ้านพี่เลี้ยงลูกๆ แฟนคลับเห็นแล้วยังร้องโอ้โห แทบอยากส่งใบสมัครไปเป็นพี่เลี้ยงทันที ป๊อก-มาร์กี้ พาชมบ้านพี่เลี้ยงลูกๆ แฟนคลับเห็นแล้วยังร้องโอ้โห ทำเอาหลายคนต่างร้องโอ้โห อยากจะส่งใบสมัครไปเป็นพี่เลี้ยงของมาร์กี้ ราศี และป๊อก ภัสสรกรทันที เพราะเมื่อไม่นานมานี้ทั้งสองเพิ่งจะพาไปดูบ้านของพี่เลี้ยง หลังจากที่เคยพาไปดูบ้านสุดหรูของทั้งคู่กันไปแล้ว ทั้งนี้ป๊อกและมาร์กี้ได้ให้เหตุผลที่สร้างบ้านให้พี่เลี้ยงว่า เนื่องจากแต่ก่อนป๊อกกับมาร์กี้อยู่คอนโดกันแค่2คน พอมีลูกก็มีพี่เลี้ยงเข้ามาอยู่ด้วย ครอบครัวขยายใหญ่ขึ้น พื้นที่ใช้สอยไม่พอ หลังบ้านเสร็จจึงรีบย้ายออกทันที อีกทั้งพอย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่ นอกจากพี่เลี้ยง2คน ก็ยังมีคุณป้าดูแลน้องหมา1คน แม่บ้าน1คน แม่ครัว1คน และพี่คนขับรถอีก1คน รวมเป็น6คน ซึ่งป๊อกกับมาร์กี้ก็อยากให้พี่ๆอยู่กันแบบสบายๆ จึงสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้น ส่วนที่ขยายเพิ่มขึ้นจากเดิม ก็คือห้องครัวที่เวลาทำกับข้าวพร้อมๆกันก็จะไม่ต้องเบียดกันอีกต่อไป แถมยังมีห้องรีดผ้าเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีห้องนั่งเล่นให้พี่ๆได้กินข้าว นั่งเล่น และพูดคุยกันตามประสาอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ในส่วนของห้องนอนก็มีห้องส่วนตัวให้คนละห้อง พร้อมเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ ตู้เตียง รวมถึงมีห้องน้ำในตัวด้วย ซึ่งทุกห้องมีเหมือนกันหมดและครบแบบไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรอีกแล้ว